สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverSeer ครับ วันนี้ผมไปเรียกเขามาแล้วฮะทำ deck profile ให้หน่อยครับผม แล้วเดี๋ยว deck profile ต่อไป Angel เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน เอา deck นี้ก่อนแล้วกันนะครับกำลังฮอตฮิต deck Dimension ครับผม ผสมกับ EC19
ต้องบอกว่า ฮิตนี่คือ E49 ฮิตมากกว่าครับ <laughs> เดมันใช่ไม่ค่อยฮิต
อ๋อใช่ใช่
แต่ว่า deck นี้ก็โดยรวมๆก็สามารถจัดได้ทุก clan นะครับผม
โอเคอ่ะเรามาเริ่มกับคอนเซปต์ของ deck นี้ก่อน นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด
สิ่งสำคัญนะครับผม
ทำไมถึงใช้โครงเป็น
อันนี้เลย
Dimension แล้วกันนะ
โครง Dimension เพราะว่ามีไดสลัดบวกไดครับผม
ในสุด บวกได้
อันดับแรกเลยมีบวกได van เราลุกได้ van เราลุกได้ เราสามารถถ้าเราไม่ ride เราสามารถทำ van wave เพิ่มได้อีก
โอเค
เป็น3 wave van จะโจมตีสูงสุดได้3 wave ครับผม พลัง 40,000 ขึ้นแน่นอน
โอเค
เพราะว่า Dimension จะมีบวกพลังให้ van เยอะครับ
อ่า
แล้วก็จะมี
โอเค
rear guard ใบนี้ครับผมที่ใส่มาแทนเบลนะฮะ แต่ว่าเลือกใส่ได้นะครับผมระหว่างเบลหรือว่าใบนี้นะฮะ ใบนี้ก็สามารถถ้า van ของเราถึง 30,000 ขึ้นไป ก็สามารถ counter blast 1ลุกได้ทำ wave เพิ่มได้อีก
โอเค เดี๋ยวตอนนี้มันจะลง detail กันไป แต่ที่เลือกโครงเป็น
ใช่
Dimension เพราะว่ามีเกรด3ที่ใช้งานได้ดีค่อนข้างเยอะบวกได้ได้ แล้วก็โดดมาจำได้
ใช
โอ่เค เรามาเริ่มที่เกรด3กัน เริ่มที่
มาอะไรแล้วกันอ่ะ
มาลัยใช่ครับ
นี่มาอะไร
มาลัยคือ
นี้ มาอะไรก็มี skill active นะครับ counter blast 1ก็โดด E49 เข้าสู่ soul ได้รับ text นะครับผม แต่ว่า soul ต้องมีชื่อต่าง 5 ใบก่อนนะครับผม ถึงจะได้รับ text van ลุกได้นะครับผม
โอเค
แล้วก็สามารถทำ wave ได้อีกถ้าเห็น E49 กระโดดจาก soul นะครับผม
ก็คือคอ EC19 เท่านั้น
ใช่ครับผม call EC19 เท่านั้นนะฮะ
โอเค
แล้วก็มีไดซอรัสครับผม
ได้ครับ ครับผม
ใบนี้ key สำคัญเลยครับ บวก drive ครับผมแน่นอน เรามียิ่งมีเยอะครับผม vanguard ก็จะได้เยอะยิ่งขึ้นนะฮะ เพราะว่า E49 จะเป็น2 drive กับ1 drive แต่ว่าถ้าไดซอรัสบวก drive ให้ก็จะเป็น3 drive กับ2 drive ครับผมก็เป็นถึง5
อืม
drive นะฮะ แล้วถ้ามีอีก1ใบก็จะเป็น4 drive 3 drive เป็นถึง7 drive นะครับผม
เด็กโคตรได้นะครับผม
ใช่ผมต้องได้หา trigger ฮะ
โอเคฮะ
แล้วก็มีใบนี้ครับผมเป็นถ้าไม่ตายนะฮะ
ครับผม
ถ้าปิดเลยก็คือเกรดไดยูชานะครับผมถ้า
ครับ
turn นี้เราไม่ได้ ride สามารถ
ครับ
counter blast 1 ride การ์ดใบนี้ได้นะครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้บวกหมื่นแล้วก็เมื่อลงแถวหน้าบวกหมื่นครับผมแชร์แถวหน้าด้วย
ครับผม โอเค ได้ครับ เกรด3 ตาม
ก็จะกลายเป็นถ้าเล่นเซตอย่างนี้ก็ van โจมตีสูงสุดถึง3รอบนะครับผม
โอเคครับผม
แล้วก็ นี่ครับผม วันนี้ ผมขออ่านชื่อแป๊บทัดเทพนะครับผมของ EC19 นะฮะใบนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ใส่มาเอาชื่อแล้วกัน
ครับผม ครับ โอเค
ว่า deck ต้องดูด EC19 เข้าสู่ soul ครับผม
โอเค
ปึ๊บแล้วก็มีใบนี้ครับผม Quick Hero ใบนี้เป็นเกรด2ลุกได้นะครับผมสามารถใส่เบลแทนก็ได้นะฮะเพื่อเพิ่มชื่อของ EC19 นะครับผมนี่
โอเค
แล้วก็ อันนี้ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือไดดากอนครับผม แล้วก็จะเป็นไดเบฟนะฮะแต่ไดเบฟจะพึ่งนะครับผม
โอเค
เป็นไดดากอนก่อนไดดากอนสามารถปัดพลังให้ van 5,000 ได้จะเป็นพลังเกินนะครับผม ถ้าสมมติว่า van เราบวก 10,000 แล้ว แล้วก็มีรวม force จะเป็นแค่ 33,000ไดสลัดยังกด skill ไม่ได้ เราสามารถกด
อืม
skill ของไดดากอนเพื่อปัดเศษพลังให้ขึ้นเป็นเกิน 35,000 ได้
โอเค
ใช่ เอาไว้ปัดเศษนั่นเองครับผม
ได้ครับ
แล้วก็ใบนี้ครับผม EC19 ครับผมเหมือนกันชื่ออะไรเอ่ย คิมหันละกันคิมหันครับผมใบนี้
อ่า
ก็เป็นชื่อ EC19 เนาะต้องใส่อยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็
โอเค
มี skill เปิด 7 หยิบ EC19 กลับขึ้นมือได้นะครับผม
โอเค
เอาไว้หาของนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใบนี้ promo ครับผมเป็น My Turn นะฮะ
ครับผม
ถ้าใบนี้ boost ให้ใครก็ได้นะ
ครับ
จะบวก vanguard ของเราจะบวก 10,000 ตาม force นะครับผม เอาไว้บวกพลัง van นะครับ
ยิ่งใหญ่เลยกัน
ใช่ครับ van เราต้องใหญ่
โอเค
นี่แล้วก็ไดเบฟครับผม มีหน้าที่เหมือนไดดากอนเลย แต่มี skill เสริมนะครับผม ถ้า van เราโจมตี hit เข้า soul จั่วได้ ปั๊มมือได้นะครับผม
โอเค
แล้วก็ใบนี้ครับผม ปั๊มพลังทางลัดแล้วกัน ทางลัดเลย
ครับ ครับ
บอกว่า counter blast 1 rest unit ของเรา 4 ใบนะครับผม
ครับ
vanguard พลังคูณ 2 แล้วก็บวกอีก1 critical
โอเค
แต่ว่าที่ใส่มาเพราะว่าส่วนใหญ่ จะถ้าไม่ขึ้นเป็นไดดากอนหรือว่าไดเบฟเนี่ยจะไม่มีตัวปัดพลังเลย แล้วก็ถ้าไม่ขึ้นโบโมก็ไม่มีตัวปัดพลังไอ
โอเค ก็คือใส่เน้นใส่ตัวปัดพลังเยอะๆให้การดยาก
ใช่ครับ ใช่ครับผม แล้วก็ ใบนี้ถ้าเล่น combo จริงๆก็คือกดรอเร็ว rest 4ก่อน
ๆครับ
แล้วก็ค่อยกด skill ของมาลัยครับผมดูดเข้า soul ครับผมจะกลายเป็นว่า การ์ดที่ rest จะเหลือทั้งหมดแค่3ใบครับผมจะไม่ rest 4
โอเค
แล้วก็ส่วน trigger ครับผมง่ายๆเลยคี8
คีแปด
ดอ4
ดอสี่
ฮิว4
โอเค
แล้วก็ตัวเริ่ม1ใบ จบ
โอเค
แต่ว่าดอนี่อาจจะเปลี่ยนเป็นคิ Sentinel ในอนาคตที่กำลังจะออกในไม่ช้านี้
โอเคครับเป็นไอเดียที่ดีก็สำหรับ deck นี้หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วก็วิธีเล่นก็ไว้ไปดูในคลิปแต่ก็คือปั่นให้ van ทุกอย่างให้ van แล้วก็ได้หนักๆแล้วก็มีไดสลัดยืน
ใช่
rear guard แต่คือเน้นว่าขึ้น dimension มีเปิด5หา3ไหม
ตอนนี้ยังครับผมแต่ว่าอนาคตก็เดี๋ยวออกมาให้แน่นอน
ยังใช่ไหม โอ้โหมีใครดูหายไปไหมครับถ้าเปิด5หา3มาแต่ผมรู้สึกมันแทนไม่ได้เลยนะเพราะว่ามัน
ใช่แทนไม่ได้
ตัวปัดพลังหมดเลย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญครับตัว EC19 ครับผม ตอนนี้นะฮะก็ใครเก่งมูนนะครับผมก็เกรด1ฮะแล้วก็เกรด2ครับ
ใช่ครับ
มันจะได้คิวไปด้วยกันตลอดแต่ว่าโครงเกรด3ช่วงบนจะเปลี่ยน ก็ลองดูแล้วกันนะครับ มันมีเกรด3ตัวชุดแรกของเขา E19 ที่ ride แล้วไม่ได้ gift ไม่ได้อะไรเลย
แต่ว่าสามารถปั๊ม gift ได้เป็น gift Protect Force หรือว่า
ใช่
Accel ก็ได้
แต่ผมว่ามีคนนี้มานี่จบทุกอย่าง ตัวนี้คือจบจริง
ใช่ครับ
คือใครชอบเล่นแวนลูปก็ตัวนี้แหละครับ ไม่แย่
ใช่ครับ
แล้วเหมือนมีแค่ clan เดียวด้วยที่บวกได้ให้ Vanguard ได้
ใช่ครับผม ไม่เชิงว่า clan เดียวนะครับ มีเกียร์ด้วย แต่ว่าเกียร์ผมมองว่าเกียร์เบาไป
มีเกียร์เนาะ เกียร์คิดว่าเป็นเน็กเตดของเขาน่าจะดีแล้วแหละ
โจมตีเบา เน็กเตดนั่นแหละครับ ผมว่าเล่นเน็กเตดเฉยๆอะดีที่สุดแล้ว
ใส่ 29 แล้วมันขัดขากันเปล่า
ไม่น่าขัดนะครับผม แต่ว่าแค่โจมตีเบาเฉยๆแล้วกัน
เราดีบอย
เบากว่า Dimension แน่นอนครับ เพราะว่า Dimension มี buff พลังให้ van เยอะ
โอเค
แต่ถ้าเราเล่นเป็นใบนี้ก็แถวหน้าเราก็จะบวก10,000 buff ให้ rear guard ด้วย rear guard เราก็จะโจมตีแรง แรงทุกเลน
ใช่แล้วสำหรับใครที่เก่งรอมูนะครับผมของ Dimension ไม่ว่าจะเป็นแข่ง Limit Break หรือแข่งอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคง Dimension V นี่เป็นอะไรที่น่าสนใจและแรงมากทำให้ฝ่ายไม่เล่นได้เลยแต่มันจะเป็นเกรด3อะไรจะเป็นไดไลเนอร์ที่ใส่เข้ามาแล้วปั่นบวกคีมันจะเล่นไอตัวเริ่มเก่าซูเวียไลท์
อ่า อ่าใช่
แล้วก็ไดไลเนอร์ชี้ แล้วก็ตี turn ต่อไปก็ไดไลเนอร์เปิดแล้วก็บวกพลังแล้วก็โดดอันนี้มาแทงต่อคือแบบโอ้โห
ใช่อันนี้คือ format limit break นะฮะที่ผ่านมา
2 คี 3 คีใช่ครับคือมันเกินไปไหมฮะหรือเล่นในพรีเมียมได้ไหมครับถ้าเล่นในพรีเมียมก็ได้เนาะ
พรีเมียม พรีเมียมก็ได้ครับผมพรีเมียมคือ Dimension Premium เก่งอยู่แล้วครับ ต้องพูดงี้ดีกว่า เก่งอยู่แล้ว
โอเคแต่ไม่ค่อยมีใครเล่น
ใช่ ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วกัน ก็จบ
โอเค
แล้วก็จบแล้วเนาะจิบ
จบตามนี้ครับก็ถ้าน้องๆสงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับแต่ว่าคลิป
ประมาณนี้
decklist อันนี้ก็อธิบายให้ค่อนข้างครบส่วนดู play แข่งดู play เล่นก็ดูในคลิปที่ดวลการในช่องแล้วกันนะครับผม
อืม
ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ